สอบใบขับขี่ Channel
แนวข้อสอบใบขับขี่ สุ่มข้อสอบใบขับขี่ 50 ข้อ ไปเริ่มกันเลย เมื่อรถทะเบียนระงับ หากประสงค์จะจดทะเบียนรถใหม่ ต้องนำรถไปตรวจสภาพที่ใดกไก่สำนักงานขนส่งจังหวัดในภูมิลำเนาที่ประสงค์จดทะเบียนรถ ขอไข่ สถานตรวจสภาพเอกชนในภูมิลำเนาที่ประสงค์จดทะเบียนรถ คอควาย สำนักงานขนส่งจังหวัดหรือสาขาในภูมิลำเนาที่ประสงค์จดทะเบียนรถ งองู ไม่สามารถจดทะเบียนรถได้เนื่องจากทะเบียนระงับแล้ว เฉลยกไก่สำนักงานขนส่งจังหวัดในภูมิลำเนาที่ประสงค์จดทะเบียนรถ ผู้ใดขับรถโดยใบอนุญาตขับรถสิ้นอายุมีโทษอย่างไรกไก่ปรับไม่เกิน 1,000 บาท ขอไข่จำคุกไม่เกิน 1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ คอควายจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ งองู ปรับไม่เกิน 2,000 บาทครับ เฉลยงองู ปรับไม่เกิน 2,000 บาทครับ ผู้ใดขับรถโดยไม่ได้รับใบอนุญาตขับรถมีโทษอย่างไรกไก่จำคุกไม่เกิน 1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ขอไข่ปรับไม่เกิน 1,000 บาท คอควายจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ งองูปรับไม่เกิน 2,000 บาท เฉลยกไก่จำคุกไม่เกิน 1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกไก่ชวนผู้โดยสารคุยเพื่อความเป็นกันเอง ขอไข่เมื่อง่วงก็ขออนุญาตผู้โดยสารจอดนอน คอควายไม่ขับรถในขณะหย่อนความสามารถ งองูแจกหมายเลขโทรศัพท์เพื่อหาลูกค้า เฉลยคอควายครับไม่ขับรถในขณะหย่อนความสามารถ ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกไก่ไม่เสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ขอไข่ขับด้วยความเร็วเมื่อผู้โดยสารเร่งรีบ คอควายตามใจผู้โดยสารเพื่อให้ถึงจุดหมายให้เร็วที่สุด งองูสูบบุหรี่แก้เครียดเวลารถติด เฉลยกไก่ไม่เสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ผู้ขับรถยนต์สาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกไก่เปิดวิทยุเสียงดังเพื่อให้ผู้โดยสารฟังแก้เครียดขอไข่ไม่เสพยาเสพติดให้โทษคอควายจอดรถตามความต้องการของผู้โดยสารงองูสูบบุหรี่แก้เครียดเวลารถติด เฉลยขอไข่ไม่เสพยาเสพติดให้โทษ ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกไก่สูบบุหรี่แก้เครียดเวลารถติดขอไข่ตักเตือนผู้โดยสารเมื่อแต่งกายไม่สุภาพคอควายใส่เครื่องแบบพนักงานขับรถในเส้นทางที่เจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจประจำงองูไม่เสพสุราของมึนเมาครับ เฉลยงองูไม่เสพสุราของมึนเมาครับ ในการขับรถผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกไก่ไม่ก้าวร้าวดูหมิ่นผู้โดยสารขอไข่พูดคุยเสียงดังคอควายใส่เสื้อยืดขับรถงองูสูบบุหรี่แก้เครียดเวลารถติด เฉลยกไก่ไม่ก้าวร้าวดูหมิ่นผู้โดยสาร ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกไก่พูดคุยเสียงดังคอควายใส่เสื้อยืดขับรถงองูไม่กล่าววาจาไม่สุภาพเสียดสี เฉลยงองูไม่กล่าววาจาไม่สุภาพเสียดสี ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกไก่เปิดวิทยุเสียงดังเพื่อให้ผู้โดยสารฟังแก้เครียดขอไข่ พูดคุยเสียงดังรบกวนผู้อื่นคอควายไม่ทำตนน่ารำคาญงองูสูบบุหรี่แก้เครียดเวลารถติด เฉลยคอควายครับไม่ทำตนน่ารำคาญ ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกไก่ปฏิเสธผู้โดยสารในเส้นทางที่จราจรติดขัดขอไข่ไม่สูบบุหรี่คอควายใช้ใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลแทนเมื่อใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะขาดอายุงองูพาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่อ้อม เฉลยขอไข่ไม่สูบบุหรี่ ผู้ขับรถยนต์สาธารณะต้องปฏิบัติอย่างไรกไก่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่สั้นที่สุดขอไข่ไม่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่ตกลงกันไว้ คอควายไม่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่เร็วที่สุดงองูพาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่อ้อม เฉลยกไก่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่สั้นที่สุด ผู้ขับรถยนต์สาธารณะต้องปฏิบัติอย่างไรกไก่ พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่ตกลงกันไว้ ขอไข่ ไม่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่สั้นที่สุด คอควาย ไม่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่เร็วที่สุด งองู พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่อ้อม เฉลยกไก่ พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่ตกลงกันไว้ กรณีใดผู้ขับรถยนต์สาธารณะสามารถปฏิเสธไม่รับจ้างบรรทุกผู้คนโดยสารได้กไก่ ผู้โดยสารเป็นบุคคลวิกลจริต ขอไข่ ผู้โดยสารเมาสุรา คอควาย ผู้โดยสารนำทุเรียนส่งกลิ่นขึ้นมาบนรถ งองู ถูกทุกข้อครับ เฉลยงองู ถูกทุกข้อครับ ใบอนุญาตขับรถชำรุดในสาระสำคัญต้องแจ้งนายทะเบียนภายในกี่วันนับตั้งแต่วันที่ทราบเหตุนั้นกไก่ 30 วัน ขอไข่ 15 วัน กควาย 60 วัน หรืององู 90 วันครับ เฉลยขอไข่ 15 วัน ผู้ได้รับใบอนุญาตขับรถที่สั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับรถต้องส่งคืนใบอนุญาตขับรถให้แก่นายทะเบียนภายในกี่วันกไก่ 30 วัน ขอไข่ 15 วัน คอควาย 60 วัน หรืององู 90 วันครับ เฉลยขอไข่ 15 วัน กรณีถูกพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถมีสิทธิอุทธรณ์ได้ภายในกี่วันกไก่ 15 วัน ขอไข่ 30 วัน คอควาย 60 วัน หรืององู 90 วันครับ เฉลย 15 วัน กรณีถูกพักใช้ใบอนุญาตขับรถมีสิทธิอุทธรณ์ได้ภายในกี่วันกไก่ 30 วัน ขอไข่ 15 วัน คอควาย 45 วัน งองู 60 วัน เฉลย ขอไข่ครับ 15 วัน หากปรากฏภายหลังว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการขอรับใบอนุญาตขับรถท่านจะปฏิบัติอย่างไรกไก่ แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมการขนส่งทางบกครับ ขอไข่ แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาต คอควาย ใช้ใบอนุญาตขับรถนั้นต่อไป งองู นำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนครับ เฉลยกไก่ แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมการขนส่งทางบกครับ รถที่ไม่ได้เสียภาษีภายในเวลาที่กำหนดต้องชำระเงินเพิ่มร้อยละเท่าใด กไก่ร้อยละ1ต่อเดือนขอไข่ร้อยละ1ต่อปีขอควายร้อยละ10ต่อเดือนหรืององูร้อยละ10ต่อปีครับ เฉลยกไก่ร้อยละ1ต่อเดือน รถที่ค้างชำระภาษีประจำปีติดต่อกันครบ3ปีจะมีผลตามกฎหมายอย่างไร กไก่ทะเบียนระงับขอไข่สามารถนำไปตรวจสภาพและต่อภาษีประจำปีได้ขอควายสามารถกระทำได้ตามข้อ1และ2งองูสามารถนำรถไปแจ้งไม่ใช้ตลอดไปและจดทะเบียนใหม่ได้ครับ เฉลยกไก่ทะเบียนระงับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกไก่เพิ่มความระมัดระวังแล้วหยุดรถขอไข่เพิ่มความระมัดระวังเขตหยุดรับส่งขอควายขับรถให้ช้าลงถ้าเห็นว่าจะไม่ปลอดภัยต่อรถคันอื่นหรือคนเดินเท้าในทางข้างหน้าต้องหยุดรถก่อนถึงเส้นให้ทาง งองูเพิ่มความระมัดระวังแล้วจอดรถครับ เฉลยข้อควายขับรถให้ช้าลงถ้าเห็นว่าจะไม่ปลอดภัยต่อรถคันอื่นหรือคนเดินเท้าในทางข้างหน้าต้องหยุดรถก่อนถึงเส้นให้ทาง เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรกไก่เส้นชะลอความเร็วขอไข่ให้เลี้ยวรถได้ขอควายห้ามเลี้ยวรถงองูให้จอดรถได้ครับ เฉลยกไก่เส้นชะลอความเร็ว เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ห้ามเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขอไข่ห้ามขับรถตรงไปหรือเลี้ยวขวาขอควายให้ขับรถไปทางเดียวด้านซ้ายงองูรถที่อยู่ด้านเส้นทึบห้ามผ่านหรือข้ามเส้นทึบแต่รถที่อยู่ด้านเส้นประอาจแซงได้เมื่อเห็นว่าปลอดภัย เฉลยงองูรถที่อยู่ด้านเส้นทึบห้ามผ่านหรือข้ามเส้นทึบแต่รถที่อยู่ด้านเส้นประอาจแซงได้เมื่อเห็นว่าปลอดภัย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกไก่สามารถเปลี่ยนช่องเดินรถหรือช่องจราจร หรือสามารถแซงได้ขอไข่ห้ามขับรถตรงไปหรือเลี้ยวขวาห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร ขอควายห้ามเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร งองูให้ขับรถไปทางเดียวด้านซ้ายห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร เฉลยกไก่สามารถเปลี่ยนช่องเดินรถหรือช่องจราจร หรือสามารถแซงได้ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกไก่ให้จอดรถทับเส้นได้ตลอดเวลา ขอไข่เขตหยุดรับส่งได้ตลอดเวลา คอควายให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทางเพื่อให้คนเดินเท้าข้ามทางไปก่อน งองูให้หยุดรถทับเส้นได้ตลอดเวลา เฉลยข้อควายครับให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทางเพื่อให้คนเดินเท้าข้ามทางไปก่อน เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกไก่ขับรถภายในช่องจราจรห้ามแซงห้ามขับรถผ่านหรือคล่อมเส้นโดยเด็ดขาดขอไข่ขับรถให้ช้าลงให้เลี้ยวขวา คอควายขับรถไปทางด้านขวาให้เลี้ยวซ้าย งองูเพิ่มความระมัดระวังห้ามเลี้ยวซ้าย เฉลยกไก่ขับรถภายในช่องจราจรห้ามแซงห้ามขับรถผ่านหรือคล่อมเส้นโดยเด็ดขาด เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกไก่เพิ่มความระมัดระวังและห้ามแซง ขอไข่ขับรถในช่องการจราจรห้ามคล่อมเส้นแต่แซงได้ ขอควายเพิ่มความระมัดระวังห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร งองูขับรถให้ช้าลงขับรถคล่อมเส้นได้ เฉลยขอไข่ครับขับรถในช่องการจราจรห้ามคล่อมเส้นแต่แซงได้ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกไก่ให้ผู้ขับขี่ขับรถอย่างรวดเร็วให้ไปได้ทันทีขอไข่ให้ผู้ขับขี่ขับรถให้ช้าลงแล้วแซงได้ ขอควายให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวเส้นขวางทุกครั้ง งองูให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็ว และรีบเร่งเครื่องไปก่อน เฉลยข้อควายให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวเส้นขวางทุกครั้ง เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรครับกไก่เขตหยุดรถขอไข่เขตหยุดรับส่งคอควายเขตปลอดภัยงองูเขตจอดรถ เฉลยคอควายครับเขตปลอดภัย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกไก่ขับรถให้ช้าลงทางตอนนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้ชิดขวาขอไข่ขับรถให้ช้าลงทางตอนนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้ชิดซ้ายคอควายขับรถให้ช้าลงทางตอนนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงห้ามแซงงองู ขับรถให้ช้าลงสามารถผ่านไปได้ทั้งซ้ายและขวา เฉลยงองูครับขับรถให้ช้าลงสามารถผ่านไปได้ทั้งซ้ายและขวา เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไรกอไก่ เขตห้ามแซง ขอไข่ เขตแซงได้ คอควาย เขตให้ทาง งองู เขตให้หยุดรถ เฉลยกอไก่ครับ เขตห้ามแซง เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าอาจมีอันตราย เช่น เกิดอุบัติเหตุทางทรุดเป็นต้น ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังเด็กนักเรียนเป็นพิเศษ คอควายขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังสัตว์ งองูขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังคนข้ามถนนเป็นพิเศษ เฉลยกอไก่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าอาจมีอันตราย เช่น เกิดอุบัติเหตุทางทรุดเป็นต้น เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรกอไก่ ระวังคนข้ามถนน ขอไข่ ระวังเด็กนักเรียน คอควาย ระวังอันตราย งองู ระวังเครื่องบินบินต่ำครับ เฉลย งองู ระวังเครื่องบินบินต่ำครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังคนข้ามถนน ขอไข่ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าอาจมีสัตว์ข้ามทาง คอควาย ขับรถให้ช้าลงและระวังเด็กนักเรียน งองู ขับรถช้าลง ขับรถให้ช้าลงและระวังอันตรายครับ เฉลย ขอไข่ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าอาจมีสัตว์ข้ามทาง เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลง ระวังคนขโมยของ ขอไข่ขับรถให้ช้าลง ระวังอันตราย คอควายขับรถให้ช้าลง ระวังเด็กนักเรียนถ้าเป็นเวลาที่โรงเรียนกำลังสอนอยู่ ควรงดใช้เสียงสัญญาณ งองูขับรถให้ช้าลง ระวังคนข้ามถนนครับ เฉลย คอควายขับรถให้ช้าลง ระวังเด็กนักเรียนถ้าเป็นเวลาที่โรงเรียนกำลังสอนอยู่ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่ขับรถให้ช้าลงเพราะทางข้างหน้ามีคนกำลังทำงาน ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังคนข้ามทางเพราะทางข้างหน้ามีชุมชนซึ่งมีคนเดินข้ามไปข้ามมาอยู่เสมอ คอควายขับรถให้ช้าลงเพราะทางข้างหน้ามีเขตโรงเรียนมีเด็กเยอะ งองูขับรถให้ช้าลงเพราะทางข้างหน้าให้ระวังเด็กนักเรียน เฉลยขอไข่ครับขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังคนข้ามทางเพราะทางข้างหน้ามีชุมชนซึ่งมีคนเดินข้ามไปข้ามมาอยู่เสมอ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและเตรียมพร้อมจะไปในทางเดินรถสองทางขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเตรียมพร้อมที่จะให้ทางแก่รถด้านหน้าเมื่อถึงป้ายให้ทาง คอควายขับรถให้ช้าลงและเตรียมพร้อมที่จะไปในทางเดินรถทางเดียวงองูขับรถให้ช้าลงและเตรียมพร้อมที่จะกลับรถข้างหน้า เฉลยขอไข่ครับขับรถให้ช้าลงและเตรียมพร้อมที่จะให้ทางแก่รถด้านหน้าเมื่อถึงป้ายให้ทาง เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่ให้ผู้ขับรถเตรียมพร้อมที่จะเลี้ยวซ้ายได้ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังคนข้ามทางเพราะทางข้างหน้ามีทางสำหรับคนข้ามซึ่งมีคนเดินข้ามไปข้ามมาอยู่เสมอคอควายให้ผู้ขับรถเตรียมพร้อมที่จะหยุดรถได้งองูให้ผู้ขับรถเตรียมพร้อมที่จะให้ทาง เฉลยคอควายครับให้ผู้ขับรถเตรียมพร้อมที่จะหยุดรถได้ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่ขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจร ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะเข้าทางเดินรถสองทาง คอควายขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะกลับรถในทางข้างหน้างองูขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะเข้าทางเดิน ทางเดียวไปข้างหน้า เฉลยกอไก่ครับ ขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจร รถจักรยานยนต์ที่มีอายุครบกี่ปีต้องนำไปตรวจสภาพรถก่อนเสียภาษีประจำปีกอไก่1ปีขอไข่3ปีขอควาย2ปีงองู5ปีครับ เฉลยงองู5ปีครับ รถที่สามารถนำมาจดทะเบียนต้องมีลักษณะอย่างไรครับกอไก่รถต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบถูกต้องและผ่านการตรวจสอบสภาพรถ ขอไข่รถต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบถูกต้องคอควาย รถที่ซื้อจากศูนย์จำหน่ายทั่วไป งองู รถที่ผ่านการตรวจสภาพจากสถานตรวจสภาพเอกชน เฉลยกอไก่รถต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบถูกต้องและผ่านการตรวจสอบสภาพรถ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียนคือข้อใดครับ กอไก่รถของวัดขอไข่รถของมูลนิธิ ขอควายรถสำหรับเฉพาะพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว งองูรถของผู้บัญชาการทหารสูงสุด เฉลยคอควายรถสำหรับเฉพาะพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียนกไก่ รถของสำนักพระราชวังที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่เลขาธิการพระราชวังกำหนด ขอไข่ รถสำหรับเฉพาะพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คอควาย รถของกรมตำรวจที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่อธิบดีกำหนด งองู ทุกข้อถูกต้องครับ เฉลยงองู ทุกข้อถูกต้องครับ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียนกไก่ รถที่ผู้ผลิตหรือประกอบเพื่อจำหน่าย หรือที่ผู้นำเข้าเพื่อจำหน่ายผลิต ประกอบนำเข้าและยังมิได้จำหน่ายให้แก่ผู้อื่นครับ ขอไข่ รถสามล้อส่วนบุคคล คอควาย รถจักรยานยนต์นำมาใช้ในหมู่บ้าน งองู รถของวัด เฉลยกไก่ รถที่ผู้ผลิตหรือประกอบเพื่อจำหน่าย หรือที่ผู้นำเข้าเพื่อจำหน่ายผลิต ประกอบนำเข้าและยังมิได้จำหน่ายให้แก่ผู้อื่นครับ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถกไก่ รถพยาบาลที่ไม่ใช่รถสำหรับรับจ้าง ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล คอควาย รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล งองู รถตู้ส่วนบุคคลครับ เฉลยกไก่ รถพยาบาลที่ไม่ใช่รถสำหรับรับจ้าง รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ คือข้อใดกไก่ รถบดถนนของเอกชน ขอไข่ รถบดของรัฐวิสาหกิจ คอควาย รถแทรกเตอร์ของเอกชน หรืององู รถแทรกเตอร์ส่วนบุคคล เฉลยขอไข่ รถบดของรัฐวิสาหกิจ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ คือข้อใดกไก่ รถของสภากาชาดไทย ขอไข่ รถของมูลนิธิร่วมกตัญญู คอควาย รถของวัด งองู รถของมูลนิธิสายใจไทย เฉลยกไก่ รถของสภากาชาดไทย รถที่จดทะเบียนแล้ว หากประสงค์จะเปลี่ยนสีรถต้องดำเนินการอย่างไรกไก่ ดำเนินการเปลี่ยนสีได้ทันที ขอไข่ แจ้งนายทะเบียนภายใน 15 วัน คอควาย แจ้งนายทะเบียนภายใน 30 วัน งองู แจ้งนายทะเบียนภายใน 7 วัน เฉลย งองูครับ แจ้งนายทะเบียนภายใน 7 วัน หากประสงค์จะย้ายรถเจ้าของรถต้องแจ้งย้ายรถต่อนายทะเบียนภายในกี่วันกไก่ 30 วัน ขอไข่ 7 วัน คอควาย 15 วัน หรืององู 60 วันครับ เฉลยคอควาย 15 วัน หากประสงค์จะโอนรถเจ้าของรถจะต้องแจ้งโอนรถต่อนายทะเบียนภายในกี่วันกไก่ 60 วัน ขอไข่ 25 วัน คอควาย 30 วัน หรืององู 15 วันครับ เฉลยงองู 15 วันครับ ข้อใดผิดกไก่ รถยนต์ส่วนบุคคลนำมาใช้รับจ้างได้ ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลห้ามนำมาใช้ในการรับจ้างบรรทุกผู้โดยสาร คอควาย รถจักรยานยนต์สาธารณะใช้เพื่อการรับจ้างบรรทุกผู้โดยสารงองู รถจักรยานยนต์สาธารณะใช้ในกิจการส่วนตัวได้ครับ เฉลยกไก่ รถยนต์ส่วนบุคคลนำมาใช้รับจ้างได้ บริเวณใดแซงได้กไก่ทางร่วมทางแยก ขอไข่สะพานเดินรถทางเดียว คอควายทางโค้งรัศมีแคบ งองูบนพื้นทางที่มีเครื่องหมายจราจรให้แซงได้ เฉลยงองูบนพื้นทางที่มีเครื่องหมายจราจรให้แซงได้ ขณะขับขี่รถต้องเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าเท่าใดกไก่ในระยะที่ปลอดภัย ขอไข่ 13 เมตร คอควาย 50 เมตร หรืององู 3 ช่วงตัวรถครับ เฉลยกไก่ในระยะที่ปลอดภัย
สอบใบขับขี่ Channel